มีเงินอะไรอยากเสียเงินว่ะเสียเงินกัน
เรากำลังจะไปไหนกันนะเพื่อน
ตอนนี้เราจะไป
จานังกาใจ
เวียดนามเวียดใจครับ
เราจะรอดกันไหมทริปเนี้ย
ตั้งแต่แรกกันแล้วไอ้เหี้ย
คอนเซ็ปต์เราคือเอาตัวให้รอด
เอาตัวรอดก่อน
จะรอดหรือเปล่า fail ไปกี่เรื่องแล้วคะ หนึ่งเรื่อง fail กี่เรื่องคะ
หนึ่งเรื่องพอแต่ว่าคนนี้เขาพอ
fail กี่เรื่องคะ
สองเรื่อง เจอสองเรื่อง fail สองเรื่อง
ลองไม่เป็น แล้วตอนนี้เราเหลือเหมือนเป็นพวกเขาไปแล้วนะ ไปเลย
อันนอด
เป็นไงบ้างคะ
แป๊บนึงนะ อร่อยนะ
จริงเหรอ ดีไหมไหน อืม
โอ้ เขามีเพลงเป็นบรรยากาศบรรยากาศ เสียวเกิน เสียงนกร้อง
โอ๊ย
Sorry.
ระวัง
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีสวัสดี
อันนี้อร่อย
มันเชื่อ มองเต็มเลยแม่
Này mau thành bởi lành duyên kiếp trước, sớm nên thưởng trước.
เหี้ยตลกว่ะ
เหม็นด้วยกัน
ก็คือเป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งค่ะ ใช่ไหม
หลายท่าน
โอ้โห
ช่วยด้วยนาฬิกาปลุกดัง
นอกจากเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นผู้ประสบภัย หนาวมากหนาวมาก ผู้ประสบภัย
อย่าออกอย่าออกอย่าออก
Hot tomato แม่ วันนี้เราก็อยู่กันที่รีสอร์ท
อ่ะอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทาน breakfast นะครับ
นักธุรกิจอ่ะ
น่าทาน
กดที่ไหนก็ได้พิมพ์แค่ชื่อที่ในปลายทาง
สวยหนาว
อยากถ่ายบ้าง
ดีมาก
ใจเลยคือฉัน
ไม่อ่ะ เอาดี โอเค เดี๋ยวขึ้นข้างๆไปนะ ไปไหม เอาเลย
ถ้าสองคนนั้นที่ถือร่มมาแม่
เฮ้ยคือดี
หอยเชลล์เห็นดี
ดีนะที่เราพูด หน้านางแบบ <gasps>
เขาน่ารักนะ
เออสูดลมหายใจเข้าหมดปอด